สวัสดีค่ะ ดวงรายสัปดาห์นะคะ สัปดาห์ที่ 5-11 กุมภาพันธ์นะคะ ดวงรายสัปดาห์นี้นะคะ ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ว้าว เปิดไพ่มานี่ ขึ้นพระแม่ลักษมีกับองค์พ่อพระพิฆเนศเลย เย้ สัปดาห์นี้นะคะ คุณดูดีมาก ออร่ามาเต็มนะคะ สัปดาห์นี้การงานคุณนี่ประสบความสำเร็จดีมากนะคะ แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย เหนื่อยมากนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ต้องทำทุกอย่างคนเดียวนะคะ แต่มันประสบความสำเร็จแบบ เกินคาด ประสบความสำเร็จดั่งปาฏิหาริย์ในการงานของคุณเลยนะคะ คุณจะมีออร่า คุณจะอยู่ในแสง คุณจะเป็นที่รู้จักนะคะ แต่คุณต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณนะคะ แล้วคุณต้องจัดการจัดสรรเอง งานจะสำเร็จได้ดั่งปาฏิหาริย์ คุณต้องลงแรง คุณต้องลงมือทำเองนะคะ ใครก็ช่วยไม่ได้นะคะ หรือแม้แต่มีลูกน้องหรือใครที่เป็นผู้ช่วยหรือ บริวารต่างๆนะคะ เข้ามาช่วยคุณทำ คุณก็จะไม่พอใจในผลงานนะคะ คุณต้องลงมือทำเองนะคะ อยากจะบอกว่าบางครั้งบางทีก็ไว้ใจคนรอบข้างให้ทำ บ้างก็ได้นะคะ <laughs> แต่คุณแบบ บางทีมันก็อยากให้ทุกอย่างออกมา perfect ดีอย่างใจคุณนะคะ คุณเลยต้องแบบต้องคุมต้องเข้าไปจัดสรรต้องเข้าไปทำเองทุกอย่างเลย แต่อยากจะบอกว่า มันจะดีมากประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วดั่งปาฏิหาริย์เลยนะคะ ในสิ่งที่คุณคิดที่คุณทำไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มหรือว่างานอะไรที่คุณทำมานานแล้ว หรือแม้แต่ในบริษัทองค์กรนะคะ คุณก็จะเป็นมีผลงานที่แบบโดดเด่นขึ้นมาในสัปดาห์นี้นะคะ โหดีมาก ทีนี้เรามาดูการเงินนะคะ การเงินเนี่ยคุณจะมีช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับการเงินเข้ามานะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบประสบความสำเร็จดีมาก เงินเข้าดีมาก เงินไม่ต้องห่วงนะคะ แต่อะไรคะสัปดาห์นี้นะคะ คุณจะ ติดหรูหราสักหน่อยในสัปดาห์นี้ เพื่อที่จะทำให้คุณดูดีอ่ะ สัปดาห์นี้หรือเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย คุณจะกลับมาดูแลตัวเอง คุณอยากจะดูดี ดูแบบดูดี ดูหรู ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ มันก็จะใช้เงินเยอะสักนิด เงินที่จ่ายไปมันก็จะดูแบบ เยอะสักหน่อยนะคะ เพราะทุกอย่างต้องดูดี ดูหรูหรา ดูแพง <laughs> ประมาณนี้นะคะ ไพ่ท่านว่าก็ประหยัดสักหน่อยนะคะ ความดูดีหรูหราเนี่ย ถ้ามันออกมาจากข้างในมากกว่าข้างนอก ก็ดีนะคะ เน้นการกิน เน้นสุขภาพจะดีมากนะคะ จริงๆแล้วคุณดูดีอยู่แล้วนะคะ คนวันพุธเนี่ยเป็นคนที่วาจาดี และเป็นคนที่ดูดีอยู่แล้วนะคะ คือคุณดูดีดูหล่อดูสวยจากข้างในอยู่แล้วอะ ประมาณนี้นะคะ ช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ก็อย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยหรูหรากับการแต่งตัวมากเกินไปนะคะ ให้เน้นความสวยมาจากข้างใน <laughs> ไม่งั้นคุณก็จะใช้เงินเยอะนะ แต่จริงๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เงินจะมาเรื่อยๆ ถึงแม้แต่บางทีแบบรู้สึกแบบ เฮ้ยเฮ้ยเงินจะไม่พอ เงินจะไม่พอ เดี๋ยวเงินจะเข้ามานะคะ ประมาณนี้นะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยจะใช้เงินหรูหราสักหน่อย ถ้าประหยัดสักนิด เงินจะอยู่กับเนื้อกับตัวได้ดีนะคะ ทีนี้เรามาดูความรัก ว้าว ความรักพระแม่ลักษมีเลยนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยว่าคุณอยากจะดูดีนะคะ ใช้เงินหรูหรากับการดูดี นี่ก็เหมือนกันนะคะ พระแม่ลักษมีเนี่ย weekend ไม่ใช่ weekend นะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยคุณจะดูดีดูมีเสน่ห์มีออร่ามาก ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยอะ่ะ คุณจะดูสวยดูหล่อในสัปดาห์นี้มากนะคะ แล้วมันจะเรียกนะคะ เหมือนแบบดึงดูดคนเข้ามานะคะ โดยเฉพาะคนโสดเนี่ย ออร่าของคุณจะดึงคนเข้ามาเยอะนะคะแต่ก็ต้องใช้เวลาในการเลือกสรรดูสักหน่อยนะคะ ก็เป็นเพื่อนไว้นะคะ แต่ละคนเพราะคนที่เข้ามาหรือสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์แห่งการเรียนรู้และวางแผนหรือ รู้จักคนใหม่ๆนะคะ ออร่าคุณจะเรียกเลย ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ความดูดีความสวยของคุณ ความน่ารัก ความใจดีของคุณเนี่ยจะทำให้มีความสุขกับคู่ของคุณนะคะ สัปดาห์นี้นะคะอาจจะมีการเดินทางนะคะ มีการวางแผนการเดินทางกับคนรักกับคู่รักนะคะ ดีจังเลยนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุข ในทุกๆเรื่องในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ